เออ ไอ้หนูนุ้ย กูสงสัย
สงสัยอะไรเล่าอะเท่ง
กูสงสัยว่าไอ้คำว่าเม เมร่อน เมร่อน เมร่อนเลยนี่หมายความว่าไร มันแปลว่าพรือ
อ๋อ ไอ้นี่มันมาแต่เพลงเท่งเออ
โอ้ มาแต่เพลง
เออ มันมาแต่เพลง
โอ้ แล้วใครเป็นคนแต่ง มันได้แรงบันดาลใจจากไอ้ไหร
กูนี่เท่งเป็นคนแต่ง
มึงนี่หนูนุ้ยเป็นคนแต่ง
เออ
แล้วมึงได้แรงบันดาลใจจากไอ้ไหร ไอ้หนูนุ้ยที่เอามาแต่ง
กูได้แรงบันดาลใจจากอีเมได้กับผัวมันนี่
อีเมไหน
อีเมหลานสาวกูเด้
อีเมหลานสาวมึงได้กับผัว ถึงมึงเอามาแต่งเพลงเหรอ
เออ
ไหนเรื่องมันพันพรือ
พอดีว่ากูไปหยบฟังผัวมันแหลงกับอีเมเลย ผัวว่าเม เมอย่านอนแหน่งนะ เมขึ้นมา แล้วเมร่อน เมร่อน เมร่อนเลย เม เมร่อน เมร่อน เมร่อนเลย เม เม เมร่อน เมร่อน เมร่อนเลย เม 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 เม
เฮ้ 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 หนูนุ้ยแหน่งตา รวยรวยแล้วกูเลยแหละ